บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้า Pannapatt ผู้ดัดขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมินชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปาราภควเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหาจมเนชา เตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรนถาภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัตลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนะนมาวิลา พิญโยปัญจสตยตวาวเนกาปิละวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสัสเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะการุงสุตวาพุทธสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสนัง อเปเกสมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงที่สังสภาพุดาอหุง ตันจัสสพังอภิญญายะววคิตวานัจจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสัสเกสัสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคีนาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภูมา กปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคีรติสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสาสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนัง พินโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทรรัตโถปสาสติ คันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโวอินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโวอินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สัมมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตรัตโถ ทักขิณะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธลมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกัมมเสโถจะกินโนมันทุนิมันทุจะ ปนาโทอุปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิ จิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมหรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสหัตตชกา กัมภรัสตราอาคูปยคาสายาติภิ ยามุนาทัตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคะราชานมาสิ สุปนโตขิลมากาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลามคีสิขาริวะ ริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสา มนุสสุตตมา ขิทธาปทุสิกา อาคู อาคู มโนปทุสิกา อัฏฐาคูหะโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาราคาชามิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยสัสสิโน สัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมารติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวานิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปวุฒาชาติมัคขีลังโอคาตินะนะมาสวัง ทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภามาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิตินทติ อุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัจจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสกันหสมันทิยัง เอถะคันถะคันถะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถาโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปณินาตรมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตัทธโสวจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสัสเกสัสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมักกรุงสุตวาพุทธสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนตยะ ธัมมิกาเตชะประสิทธิ ปสีเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคากา สมุทธาภูตุง คังคาจะ สพธัมมะชยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาที ชัยยะชัยยะคะโคลตลนิสัย นิรสัยเสนะ เมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันถก ชัยยะชัยยะคัจคนนตุลงสุกระภุชงสีหพยคทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชดัญญาภวัคเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรภูชเตชา ชัยยะชัยยะพระมเมนทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะอะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะระโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชายโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโน ชายโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชายโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณา ชยตถาสุปสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันนิวัฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุทิตัง สุขโน สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกัตตวานะ ลภันตัตเถ ปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกัสสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกะเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนากปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโขภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเม อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึง ไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตังปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหีรังอสังกุปปังตังวิทยามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวัง วิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ แปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อธุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ธุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อยังกโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวีง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตา มรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะ มริสสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหัง มริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ กเตหิ ปตัง ปุญญัง โน อนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สทา โหนตุ สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุญจันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพอญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพเทวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพสามตินัง สัมมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตนหวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจันทสัมภวา สังเสทชาตาอาทโวปปาติกา นิญญานิกังธรรมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธนาจะปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุธิงสัมปาปเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทวปวัสสตุ วุธิภาวยสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยา โสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังรัตถันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์ โศก โรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ